สวัสดีครับคุณโอตอนนี้ให้อาจารย์ตุ้มทำนะฮะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
อาจารย์ตุ้มกำลังจะทำ
น้องแม่ใจ
พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
ทำให้ชิดนะ
ตัสสะ
แป๊บนึง
จะมหามกัง สติได้เตรียมกันตัสสะเตรียมกันทำเป็น
มีชื่ออยู่ด้านหลังนะ
ครับ
พุทโธจัตถมุขจัสสะ
ตอนนี้ให้อาจารย์ตุ้มได้ทำนะครับ
เนี่ย โอ้
ลูกคือนี่ไปวางในใต้หมอนหลัง
เดี๋ยวเรื่องนั่นของเขา เดี๋ยวฝากรูปไว้ที่อาจารย์แล้วกัน
ហើយរូបនោះទុកនៅទាំងអស់ហ្នឹងហើយអ៊ំ
ទុកទាំងអស់ណា
បាទ
អើស្រឡាញ់គ្នាណាបាទ
อันนี้กี่วันครับ
เขาบอกว่า
เดี๋ยวคืนนี้
รอเวลานับตั้งแต่วันนี้ถึงไป7 วัน
โอเค กำลังทำพิธีอยู่นะ
ครับ
แล้วก็ยังไงอะ
เขา
แล้วก็เดี๋ยวจะเอารูปไว้ที่นี่
ครับเอาไว้
ให้สำเร็จเนี่ย
เอารูปไว้ที่นี่เขาทำพิธีให้
เอารูปไว้ที่นี่ให้เขาทำพิธีให้แล้วให้เขาสวด
ครับ รอเวลา7 วันครับ
รอเวลา7 วันก็ทำให้รักกันเนาะ
ครับผมครับ
แล้วก็มีอะไรเสริมไหมครับ
អត់មានស្អីថែមទៀតទេអី
អត់ទេអស់
เขาบอกว่า
นี่ทำให้รักกันนะเพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยรักกัน
ทำเอาหลักการ ស្រឡាញ់គ្នា
มีแต่ทะเลาะกัน ให้รักกันนั้น แล้วก็นี่กี่วัน7 วัน
7 วันครับ
7 วันแล้วก็เราเอารูปไว้ที่นี่ไว้กับอาจารย์เลย
ไว้รูปที่นี่อาจารย์ทำให้
อาจารย์
กำหนด 7 วัน
ช่วย ช่วยหน่อยนะ
ครับ
กำหนด7 วันนะ
ครับครับ
โอเค นะฮะคุณโอสบายใจได้นะครับครับผมให้อาจารย์ตุ้มทำให้นะฮะนี่มนต์ดำเลย นะครับ อาจารย์ตุ้มก็จะทำให้นะครับโอเคเอาคุณเจริญเจริญครับอาจารย์ แล้วก็ของน้องนั้นก็7 วันใช่ไหม
ครับ 7 วันครับ
บอก บอก7 วันก็จะเห็นผล
ครับ
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์เขาจะสวดให้คืนนี้
ครับ
นะครับ แล้วเขาทำอะไรมั่งอะที่สวด
ก็เขาทำพิธีของเขา
ทำพิธีแล้วก็รูปเอาไว้ที่อาจารย์ อาจารย์ทำให้สำเร็จนะอาจารย์
ครับผม
เราบอกทำแรงๆอันนี้ก็คืออาจารย์ตุ้มนะฮะทำมานาน50 ปี
ครับ
นะครับ ครับผมขอบคุณเจริญเจริญครับอาจารย์น้อง
เรียกให้อ้อมสุขสบายนะ
สุขสบาย